โอ้ บรรยากาศ ฟ้าแดงนะนี่ แลงนี้นะครับ แลงของวันที่ 12 เมษายน 2568 นะนี่ ฟ้าแดง ฟ้าแดง โอ้ ระวังนะ เปิ้นว่าฟ้าแดงนี่จะเป็นพายุ ฝนเป็นลมนะ ตามตำราคนเฒ่าโบราณ เปิ้นกล่าวขานไว้ ให้ลูกหลานคอยระวังนะ ต้องระวังนะ ฟ้าแดง เปิ้นว่าจะมีพายุฤดูร้อนนะ เปิ้นเล่าว่าอย่างนั้นนะ แต่เราเป็นอนุชนคนรุ่นหลังก็ฟังไว้เนาะ เชื่อ แต่คำโบราณคนเฒ่าเปิ้นเล่าไว้มักจะไม่ผิดพลาดนะ ต้องระวังเด้อ ต้องระวัง ต้องระวังฟ้าแดง ฟ้าแดง อ๋อ เดี๋ยวลูกข้าลืม ข้าเตรียมว่าจะเอามาแล้วอาหารน่ะ โอ้ ข้าว่าข้าเอามาให้เจ้าละ ข้าลืม รอก่อนลูก รอก่อน <laughs> รอก่อนเนาะ เออ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนเนาะ คอยก่อนเนาะลูกเนาะ คอยก่อน เดี๋ยวข้าเอามาให้ เดี๋ยวข้ากลับไปก่อน เดี๋ยวข้าถ่ายฟ้าแดงก่อน ลืม กลับไปดีกว่า เดี๋ยวรอเอง รอ ลองรอ ไอ้สมอลแคทมันฮ้องแง้วแง้วอะ ขออาหารนะ แต่เราเตรียมไว้ดันลืม เดี๋ยวจะขอบันทึกดอกลีลาวดีไว้ก่อน ฟ้าจะลับขอบฟ้าก่อน บันทึกความสวยงามของเขา ตอนพลบค่ำ ตอนแลงไว้ เห็นไหมครับ สวยงาม เดี๋ยวลูก เดี๋ยวข้าเอามาให้ เอามาให้ นี่ ถ่ายเห็นดอกไม้ไหม ดอกไม้ไหม สวยไหม สวยไหมลูก สวยไหม คอยก่อน เดี๋ยวข้ามาให้ ใจเย็น ใจเย็น ได้กินแน่ ได้กินแน่ แต่ต้องคอยก่อน ข้าถ่ายเอากล้วยไม้ เอ้ย ไม่ใช่ ดอกไม้ลีลาวดี ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า ให้ชื่นอุราก่อน ใจเย็น ใจเย็น ได้แน่ ได้แน่ แต่ต้องใจเย็นๆ เสียงนกโกกีลามันฮ้อง บอกให้รู้ว่า เป็นเวลาพลบค่ำ ราตรีจะมาเยือนแล้ว มีนัยยะนะ นกหนูปูปีกเปิ้นร้อง เปิ้นบอกเวลานะ บอกให้รู้ว่าตอนนี้ใกล้จะเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เตรียมจุดใต้ตามเตียนเปิดฟงเปิดไฟเด้อ ไปข้าไปเอารถก่อน เนาะ เดี๋ยวค่อยรอก่อนรอก่อนลูก เดี๋ยวข้ากลับมาให้เดี๋ยวข้ามาให้ เนาะ เดี๋ยวข้ามาให้ลูกข้ามาให้ โอ้ นะคะ นะคะ โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้ามาให้ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวข้ากลับมานะคะ โอ้เจ้านาคาวิ่งจั่นเลย มา รอก่อนลูกรอก่อน ข้าเอาเจ้าเทาๆปิ๊กบ้านก่อนค่ำแล้ว เจ้าเทาๆ ปิ๊กบ้านก่อนเด้อเจ้าเทาๆเด้อ เจ้าเทาๆกลับบ้านเราก่อนนะ ค่ำแล้ว ค่ำมืดปิดตาละ โอ้ไฟบ้านใหญ่เอ่ย สว่างสวยละ ดูไฟบ้านเจ้าชาเห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่มีพลาดวันพระ วันพระวันศีล มันจะสว่างสวัย เป็นนัยยะเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ วันพระวันศีล สว่างสวัยไฟพลังงานแสงอาทิตย์ เด้อคุณลุงคุณป้า เจ้าชาก็ได้ ไปรับเอาผลกินผลทานได้ พรุ่งนี้เป็นวัน บุญวันทานกุศลทานลูกหลานถวายทานไว้ให้ละ ไปรับเอาผลกินผลทานตามบุญบารมี อยากให้ได้กุศลทานมากๆให้ลูกหลานได้ถูกรางวัลที่ลอตเตอรี่ใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆ หากเป็นไปได้ก็รางวัลที่หนึ่งละ ได้รับผลกินผลทานอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ มาขอเลยนะนี่ไม่ใช่อู้เล่นนะขอแต่ว่าเลยนะ วันนี้ก็มากวาดเพี้ยว แบ่งทางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ให้อู้เล่นนะเพิ่นสว่างสวัยเลยนะ บ้านเพิ่น เป็นวันคืน วันพระ เพิ่นจะสว่างจ้าเลยเห็นไหม ถ้าไม่ใช่วันเพ็ญวันพระจ้างก็ไม่ออก ขอบอก นะ ลูกหลานปิกละเอาเจ้าเทาๆปิกละ ขอบคุณหลายๆ ที่ดูแล หวัดดี หวัดดี บัดดี้มันนอนบนบ้านไอ้ชาเนี่ย บัดดี้ บัดดี้ อ๋อมันนอนเป็นเพื่อนไอ้ชานะ ใครมาได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักนี่ โอ้ถ้าจิตไม่นิ่งขวัญไม่แข็งนี่ วิ่ง มุนก้นจิ้นเลยนะ เห็นไหม โอ้โหเจ้า ชีต้า ชีต้าละนี่นึกว่าไอ้ บัดดี้เป็นชีต้าไปซะนี่ชีต้า ไปลูกไป ไปเดี๋ยวข้าอาหารมาให้ นะเดี๋ยวข้าให้เนาะลูกเนาะไป เจ้าชีต้าเองเจ้าชีต้าเจ้าชีต้าไป โอ้ติดติดติดไปลูกไป เป็นเจ้าชีต้าเอง เจ้าชีต้า ไป เดี๋ยวข้ามาให้เดี๋ยวข้ามาให้นั่งก่อน นั่งรถข้าก่อนนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เก่งเก่งลูกนะ โอ้ติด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  เจ้าชีต้าเอง นึกว่าไอ้บัดดี้ เป็นชีต้าไปซะ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวข้ามาให้ข้าเตรียมไว้แล้วข้าลืม ข้าเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย แต่ด้านลืมลูกเอ้ย เนาะเดี๋ยวข้ามาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ลุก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 อุ๊บอุ๊บอุ๊บอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งงามงาม นั่งงามงามก่อน นั่งลงงามงามก่อนเนาะนั่งลงงามงามก่อนเนาะ ลงงามงามก่อนเนาะ